สำหรับโปรเจกต์ใหญ่ของสาวน้อย สาวน้อยเฮ็ดหนังเรื่องหยังครับ วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมชมทั่วประเทศสิไปเมืองบ่ล่ะครับ ต้องไปได้ครับพี่น้องครับ ไปบ่ก่อนสิไปเมืองหนังคายอ้อบ่ก่อน ฝากไว้น้ำครับ ลงทุนร่วม ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับอีสานคนอีสานลงอีสานเลือดอีสานครับอย่าทิ้งอย่าป้ากันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ฝากไว้น้ำนะครับ
อันก่อนค่ายออกวัดดิ
แมน
ฝากครับผู้ใดล่ะ
ฝากทุกคน สิบเจ็ด กรกฎาคมเพิ่นกสิไปบัดสุคนอยู่นี่
โอ้ โหไปผู้ใดก็ไปก็ไปกูบ่ไปดอก
โอ้ยเจ้าคือว่าไป
ไปจังไหนกูบ่ได้เล่นนี่ไหมผู้ใดก็ได้
ข้าเจ้าก็ไม่ได้เรียนคือกันได้ข้าเจ้าก็ไปเบิดกำลังใจไหมกองเชียร์ไหม
ก็แมนอยู่ท่านผู้ชมเป็นออดิชั่นของสังคมพี่น้องเขาก็ไปอุดหนุนเขาอยู่แล้วแต่ว่ามึงบ่ให้กูเล่นเรื่องนี้กูบ่ไป
ไฟมีแผนแล้วจงไว้ให้เจ้าทะเลนภาคสอง
ภาคสองผู้ขี่นี่ภาคแรกเอามาแล้วก่อนภาคแรกมึงสิรอดว่าภาคแรกอ่ะ
เอารอดจะได้กองเชียร์ผู้สิบังคายอ้อส่งเสียงเนี่ยเพื่อนจะไปเมื่อได้ในหลังกระสังกระสีหลายพันคน
ความหวังตั้งเป้าไปเท่าไหร่ก่อน
การผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อยล้านผู้ละ
เออ โอ้สามร้อยล้าน
แมน
บักปอบเอาหาพันให้มันได้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะห้าพันบาทให้มันได้ก่อนนะดิหวังไว้ห้าร้อยล้านพันล้าน
เอาคนอีสานขาดไม่ได้ได้ดังเรื่องนี้
โอเคครับผม
นะครับเลือดเนื้อเชื่อไขเฮ้าอย่าทิ้งกัน
อ่าหลังจาก แมนแมนแมน
นะครับ ดีใจหลาย
อ่าลูกลูกอ่าเร็วๆแฟนขับแฟนเพลงหน้าเวที
หลายคนเป็นติดตามทางโซเชียลเนาะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
พอเอาเงินพอ
เอาอย่าทิ้งอย่าป่ากันเด้อพี่น้องครับ ภาพยนตร์เรื่องขายอ้อเบื้องตัวอย่างได้เลยครับ ยอมรับซะว่ามึงกับกู เดี๋ยววันนี้ฮะแจกเราแจกโปสเตอร์ขายอ้อนะครับอ่ายินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีเลยนะครับ